โอ้ my god อะไรเนี่ย สิวขึ้นเต็มไปหมดเลย ทั้งสิวอักเสบ สิวอุดตัน โอ้ my god รูขุมขนอีก โอ้โห กว้างมาก ตายแล้วตาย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  โอ้ยจะแต่งหน้ายังไงเนี่ย แล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยยังต้องออกงานอีกต้องแต่งหน้าอีกนี่ก็กบไม่มิดแย่เลยอ่ะ อือหือ
บ่นอะไรวะ
วิโซมากเลยอ่ะทำยังไงดีวะเนี่ย
แอะ
อะไร
ทำไรอ่ะเสียงดังมากเลยเนี่ยบ่นอะไรเนี่ยเป็นไร ยุงเข้า รีบแต่งหน้าแต่งตัวดินัดงานลูกค้าวันนั้นเนี่ยหกโมงกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรหน้ามันเป็นอะไรฮะเห็นจับเห็นอะไรจังเลยมันเป็นอะไรหน้ามันเป็นอะไร
ก็ดูนี่สีดูหน้าเขานี่ เห็นไหมเนี่ยสิวขึ้นเต็มไปหมด ทั้งสิวอักเสบ สิวอุดตัน และรูขุมขนก็กว้างอีก สัปดาห์หน้าเขาก็ต้องไปหาลูกค้าแล้ว นี่จะแต่งหน้ายังไง แต่ยังไงก็กลบไม่มิด รองพื้นก็เอาไม่อยู่ สิวเม็ดเบ้อเร่อขนาดนี้แดงไปหมด
บีมน่าเกลียดไปว่ะเธอไปรักษาแล้วที่ให้ตังค์ไปเยอะแยะไปซื้อเครื่องสำอางซื้อครีมซื้อกระเป๋าซื้อนมซื้อรองเท้าเสื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเอาไปทำอะไรหมดฮะเอาก็ ก็ที่กูพูดไปแล้วนี่หว่าเออแต่ว่าให้ตังค์ไปเยอะนะทำไมเอาไปทำอะไรทำไมไม่ไปซื้อมันรักษาดีๆอ่ะ
ครีมที่มีอยู่นะ ก็ใช้ไม่ได้ มันยุบแล้วก็ขึ้น ยุบแล้วก็ขึ้น มันมันไม่ได้ค่าแบบค่าสิวเราอะสิวมันก็ยังเกิดขึ้นมาอีกอะแล้วรูขุมขนนะ ยิ่งใช้เหมือนยิ่งกว้างไงก็ไม่รู้ หมดตังค์ไม่รู้จะกี่บาทแล้วมันจะทำยังไงดีแล้วเนี่ย ดูดิไม่เบลอเลยอะ
โอ๊ยบ่นอยู่นั่นแหละบ่นอยู่ได้ บ่นอยู่ได้อ๋อแต่ว่ารู้แล้วเขามีวิธีทางออกเมื่อวานไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งไปสไลด์เจอใน Facebook น่าจะช่วยได้เยอะนะสี่สิบเก้าบาทเองแม่งกูให้ตังค์มันเป็นแสนแล้วเนี่ย
อะไรอะเฮ้ย เซรั่มสิวคุมมันกระชับรูขุมขน มีส่วนผสมของ tea tree ด้วย เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยหรอ เฮ้ย เซเว่นก็มีหรอ ใช่เหรอเธอ
เห็นไหมล่ะบอกแล้วมาซื้อง่ายเซเว่นก็มีเดี๋ยววันนี้เราออกไปข้างนอกไปหาลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวไปแวะเซเว่นพอแวะเซเว่นเสร็จแล้วก็จะซื้อกันแล้วเธอก็กลับมาลองใช้โอเคไหมใช้ด้วยนะเข้าใจไหมให้ตังค์ไปซื้อแล้วสี่สิบเก้าบาทเองเนี่ยถูกกว่าที่เคยให้ไปเป็นพันๆๆเนี่ยใช้ด้วยเออไปเซเว่น อยู่ไหนวะที่บอกว่ามีอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมีจริงด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออหยิบเลยอ่ะหยิบเลยง่ายง่ายง่ายๆที่เซเว่นก็มีนะทุกคนนะสี่สิบเก้าบาท เป็นไงล่ะบอกแล้วไปจ่ายตังค์
ตอนนี้นะคะมายก็ได้ลองใช้ไปแล้วนะคะผ่านมาประมาณ สี่ถึงห้า วันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Plantnery นะคะที่
อันนี้ที่ไปซื้อเขามาวันนั้นใช่ป่ะ
ใช่วันนี้ที่เราไปซื้อกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นมานั่นเอง
เนี่ยนะถ้าผมไม่แนะนำนะป่านนี้มายก็แบบหน้าหน้าไม่สวยขนาดนี้ทุกคนนะคิดเอาแล้วกัน
มายจะมารีวิวผลลัพธ์ให้ฟังเลยนะคะหลังจากที่ได้ทดลองใช้ไปแล้วบอกเลยว่ามันเป๊ะปังเวอร์มากนะคะคือเซรั่มของมันนะคะฆ่าเชื้อสิวได้แบบทลายหมดจดเลยนะคะหลังจากที่ใช้ไปนะคะวันแรกๆที่มายยังไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะเป็นสิวอักเสบแดงๆบวมๆขึ้นบริเวณตรงนี้นะคะแล้วก็ข้างนี้ด้วยนะคะหลังจากที่มายได้ใช้เจ้าตัวเซรั่มตัวนี้ไปแล้วนะคะสิวอักเสบที่มันเคยแดงบวมตรงนี้นะคะพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็ยุบลงนะคะแล้วก็แห้งลงไปเลยสิวอักเสบปกติแล้วเนี่ยพอมันยุบลงเนี่ยมันจะเป็นรอยดำที่แบบชัดเจนมากนะคะแต่นี่ค่ะด้วยเจ้าตัวเซรั่ม Plantnery เนี่ยมันทำให้รอยดำเนี่ยไม่ชัดนะคะคือแบบจางๆดีดีมากแล้วแบบผลลัพธ์ที่ได้นะคะคือได้เห็นผลไวมากๆนี่มายใช้แค่เพียง สี่ถึงห้า วันเท่านั้นเองนะคะและเจ้าสิวอุดตันที่เคยขึ้นเนี่ยมันสุกแล้วก็หัวเนี่ยก็จะหลุดออกไปเองและหน้าก็จะเรียบเนียนขึ้นรูขุมขนเนี่ยที่เคยกว้างนะคะมันก็กระชับขึ้นและที่สำคัญด้วยความที่มายเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายใช้เจ้าตัวนี้นะคะเฮ้ยหน้าแบบควบคุมความมันอยู่มากความมันลดน้อยลงเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะเซรั่มตัวนี้นะคะเขาจะมีสารอยู่ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าตัวโปรไบโอติกนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กนะคะดีต่อผิวของเรามากๆมันจะไปช่วยในการฆ่าเชื้อสิวของเรานะคะทำให้สิวอย่างเนี้ยเห็นไหมยุบหายไปเลยเห็นไหมคะสิวอุดตันก็ดีขึ้นรูขุมขนก็ยังดีขึ้นอีกด้วยนี่เนื้อเซรั่มเป็นอย่างนี้ค่ะใสมากนะคะและที่สำคัญมีกลิ่นหอมอ่อนๆคือกลิ่นแบบ natural มากๆวิธีใช้ง่ายมากๆเพียงแค่นะคะทาบางๆนะคะบนลงที่หน้านะคะเช้าเย็นทุกวันเป็นประจำทุกวันนะคะไม้นะคะจะเน้นลงไปที่แบบบริเวณที่เราเป็นสิวนะคะเน้นลงไปเลยนะคะเน้นลงไปมันจะช่วยทำให้แบบว่าไปฆ่าเชื้อสิวและสิวอุดตันหายได้จริงสิวอักเสบก็หายได้จริงเนื้อเซรั่มเนี่ยแป๊บเดียวนะคะซึมเข้าไปสู่ผิวเลย เห็นไหมคะทุกคนมายบอกเลยว่าเซรั่มเจ้าตัว Plantnery tea tree ตัวเนี้ยมันใช้ได้จริง และก็เห็นผลจริงๆเลยบอกเลยนะคะ แล้วมายก็ยังที่จะตัดสินใจซื้อตัวเนี้ยมาใช้อีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจ หาซื้อง่ายมากๆหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยค่ะเรื่องสิวทำไมต้องแพงเลือก Plantnery สิคะ